คือแม่เขาลอกกันมา
อย่าใช้คำว่าเลียนแบบลูก เพราะว่าอย่างผัดกะเพราเนี่ย ใครเขาก็ทำกัน
อ๋อ
แต่ว่าชีวิตจริงอ่ะเราก็โดนโขลก
<laughs>
พ่อไม่ใส่น้ำยังนิ่มเลย
นั่นมันกระจูพ่อ
<laughs>
ไม่ใช่ว่าไม่มีตังค์ซื้อน้ำปลาเหรอ
นั่นแหละผมว่างั้นนะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Parkmalody นะครับผม แล้วผมก็หายไปหนึ่งที่เต็มๆหลังจากที่แม่พี่เป๊กกับพ่อนะครับจัดการให้แทนทุกอย่างเลยนะคือการลงช่องจนตอนนี้รู้สึกว่าจะไม่ใช่ช่องกูแล้วน่าจะเป็นช่องพี่เป๊กแล้วนะครับเป๊กมาดูแลแทนก็ขอบคุณไปด้วยนะครับผมคือขอแจ้งไว้นะตรงนี้ว่าที่ผมหายไปเพราะว่าผมกำลังจะปล่อยเพลงนะครับผมเป็นเพลงของตัวเองอีกรอบกี่ปีแล้วพ่อจากเคียงข้างอ่ะ
สองอ่ะ
2 ปีทุกคนแต่รอบนี้งานดีกว่าเดิมว่าผมไม่ทำเอง คือไปร่วมโปรเจกต์นะครับกับพี่สงกรานต์ The Voice นะครับผมยังไม่ได้ไปอยู่ค่ายเขานะแต่ว่าเราไปร่วมโปรเจกต์ด้วยกันเพราะว่าน่าสนุกดีอะไรอย่างงี้พี่สงกรานต์เขาก็ชวนไปทำเพลงแบบว่ามีงบประมาณทำทุกคนงานทำเองกับงานงบประมาณมันก็จะต่างกันอยู่แล้วใช่ไหมอันนี้ก็มีงบประมาณทำ MV ด้วยนะครับ MV ดีแน่นอนอะไรอย่างงี้เดี๋ยวเราก็รอติดตามกันผมจะไปถ่ายวันที่6นี้น่าจะมีเบื้องหลังด้วยเพราะว่าเหมือนที่บ้านก็จะไปช่วยถ่ายเบื้องหลังให้อะไรเงี้ยเดี๋ยวเกริ่นบอกแค่นี้พอแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำเมนูแม่นีกันในวันนี้นะครับแม่เขาได้ค้นพบเมนูใหม่ซึ่งหลายคนอาจจะเคยทำหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าแม่ทำแล้วเรารู้สึกว่าอร่อยเหมือนกันนะเนี่ยอะไรเป็นเมนู mix นะครับเป็นผสมกันขอโทษด้วยผมพูดไม่ชัดเลยนี่มันเป็นแบบนี้นี่พอดูผมดัดฟันมาตอนนี้น่าจะ 7-8 ปีทุกคนเป็นคนที่ฟันตอนแรกก็ไม่ได้เป็นคนที่ฟันแบบฟันยืดหรือฟันมีปัญหาแต่ว่าเราไปดัดแล้วฟันมันเกยอย่างงี้ผมมากัดฟันอย่างงี้มันจะไปโดนเหล็กไม่ได้เพราะว่าฟันหน้าผมมันเกินฟันหลังไปเยอะมากอะไรเงี้ยหมอก็เลยให้นี้มาสั่งทำนะฮะพอใส่แล้วผมกัดฟันเงี้ยมันจะกัดฟันได้ไม่ได้กัดฟันแบบไม่สดมันก็ไม่โดนเหล็กมันก็จะปรับข้างล่างโครงสร้างให้มันออกมาไปเริ่มกันดีกว่าคุณอธิบายเมนูคุณก่อนว่าสิ่งที่คุณกำลังทำมันคือเมนูอะไร
แกงจืดอีกแล้ว
แกงจืดแต่เป็นแกงจืดอะไร
ปกติคนเราอ่ะแกงจืดมันต้องใส่เต้าหู้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ทีนี้วันเนี้ยวันนั้นอ่ะเนี่ยวันนี้วันนั้นอ่ะ มันไม่มีเต้าหู้ ที่แม่ก็นั่งด้วยว่าเอ๊ะไข่ตุ๋นมันก็คือเต้าหู้แล้ววะ
นี่
ก็เลยลองทำไข่ตุ๋น
ปรากฏว่า
แบบไม่ใส่อะไรเลยแหละแค่เป็นแบบให้มันเป็น
เหมือนเต้าหู้
เหมือนเต้าหู้แต่แม่ไปเข้าเวฟแล้วก็แม่ก็ทำแกงจืดเอ้ยบอกก็รู้สิ
ก็บอกมาชื่อเฉยๆไม่ต้องเป็นแนะนำบอกว่ามันคือแกงจืดไข่ตุ๋น นะครับซึ่งแม่ก็ไม่คิดว่าอร่อยหรอกแต่พอลูกกินแล้วลูกก็บอกเฮ้ยใช้ได้เนี่ย
คือแม่ทำอย่างนี้แต่แม่ไม่ได้ตั้งชื่อคิดว่ามันควรจะชื่ออะไร
แกงจืดไข่ตุ๋นนั่นแหละ
เนาะ
ใช่ ใครที่ทำอาหารอยู่เผื่อจะเอาไปลองทำเป็นเมนูให้ลูกค้านะแต่ว่ามันทำนานหน่อย
ใช่ ทีนี้พอแม่ทำปุ๊บลูกกลับชอบ
ใช่ชอบอร่อย
ลูกชอบแล้วเมนูไข่ตุ๋นเราเคยทำยัง
ไข่ตุ๋นมันก็ปกติ
ไม่ปกติสูตรแม่สิ
จริงเหรอได้เดี๋ยวเราจะลอง
แต่ก่อนใครๆก็ถามแม่ทำยังไงมันสูตรแม่
นี่มันจะกำลังจะโดยของจริงต้องนี้
สูตรแม่เว้ย
มีอะไรบ้างกันเนี่ย
ป้าก็ชอบว่าแม่ไปเลียนแบบคนอื่นเขา
ผมไม่ได้ว่าเลย
บางเรื่องบางราวแม่ก็ทำเอง
ผม <laughs> ไม่ได้บางเรื่องบางราวบางเรื่องบางราวแป๊บเดี๋ยวก่อน
ไม่ใช่ไม่ได้เลียนแบบหมายว่า มันเป็นเมนูทั่วไป
คุณบอกว่าบางเรื่องบางราวไม่ทำเองแปลว่าส่วนมาก ส่วนมากคือแม่เขาลอกเขามา
อย่าใช้คำว่าเลียนแบบลูกเพราะว่าอย่างผัดกะเพราเนี่ยใครเขาก็ทำกัน
อ๋อ
ไหมเพียงแต่แม่มาทำแค่นั้นเองแกงเขียวหวานต้มยำมันก็มีทั่วไป
เออเนาะแต่เป็นสูตรแม่เนาะ
แม่ก็เอามาทำให้ดู มาปรับปรุงตุกติกนิดหน่อย
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
อ่ะหมูบดเหลืออยู่หัวเดียว
แล้วก็กระเทียมเหลืออยู่หนึ่งหัวนะแล้วก็พริกไทยเม็ดนะทุกคนตั้งผักชีตั้งโอของปรุงรส
มันก็ต้องมีไข่มีน้ำ
นี่ วันนี้วันอาทิตย์เหรอ
เลียนแบบเนี่ย
คุณใส่เสื้อดำจ้ะ
นี่เก่งแดง
คุณมีกางเกงสีแดง
ฉันพูดคุณอภัยบูลย์
นี่เป็นหม้อ ซ้อนหม้ออีกทีหนึ่งนะครับเอาไว้สำหรับคนที่อยากใช้ไมโครเวฟ
ครัวเราไม่ได้ทำนานบ้างเนี่ยดูดิต้นไม้ขึ้นเลย
ทำไม จริงเหรอ จริงเหรอ
ไม่ได้เข้าครัวนานมาก
มันจะเน่าไหมเนี่ยแม่
ไม่นะเอาไปปลูกเลยเรามาปรุงหมูกันก่อนลูก
พอเป๊กไม่อยู่เราก็จะเป็นทางการนิดนึง
กระเทียมเอ้ยไม่ใช่อะไรนะ
พริกไทย
ใช่แม่อันนี้ของแม่แบบว่าใช้ประจำที่บ้านมันมีผสมดำขาว
ให้ทุกคนดูนะเผื่อบางคนดูตอนกลางคืนก็จะโอ๊ยหิวจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละ
นี่คือกระเทียมกับพริกไทยนะ
เราก็ ขาดไม่ได้เลยเนี่ย
ถ้าเกิดขาดล่ะ
มันที่ไม่อร่อยไม่เคย
ถ้าเกิดขาดแล้วอร่อยอ่ะ
อ๋อรากผักชี
อ๋อก็ตัดรากผักชีเข้าไปทุกคนคนเรานี่ก็แปลกเนาะของดีๆก็กินไปกินรากกินเลิก
แต่ว่าแม่น่ะ ต้มจืดต้มแซ่บนะไม่ใส่รากผักชีรสมันเปลี่ยนนะเว้ย
แต่มีคนถาม
เรียนดูทำไมเอาตาม
นี่
ถูกเขาเรียก
เขาเรียกโขลกว่ะ
ใส่จริงไอ้มานี่
เก่งอยู่บ้าน
เฮ้ย
ทุกคนพ่อผมใกล้เกษียณแล้วนะ นี่คือภาพที่คุณจะได้เห็นตอนเกษียณนะคือจะต้องโดนเมียใช้
เมื่อเช้าแม่ถาม
มาทำกับข้าว
ตะบุญป่านนี้เราไม่ไปทำงานเหรอ วันนี้วันอาทิตย์
เออ
วันอาทิตย์เสาร์อาทิตย์แกเคยอยู่บ้านเหรอ
ก็ใช่ไง
เคยไม่เคยอยู่บ้านเลยขนาดเสาร์อาทิตย์เด้อไม่ชินมีการว่าแม่เนี่ยไม่ชินเหรอ
เออก็ไม่ชินไงเกษียณเสร็จแล้วจะอ้วนขึ้นหรือว่าจะผอมลงนะ
เฮ้ยเดี๋ยวไปฟิตเนส
นี่
เราโขลกไอ้รากผักชีกระเทียมอะไรเนี่ย แต่ว่าชีวิตจริงอ่ะเราก็โดนโขลก
<laughs>
โขลกสับ
อ๋อครบสับครบสับ
นี่
ต่อไปอ่ะ
พูดเพื่อ
ไม่ได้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  ให้ละเอียดละเอียดละ
ก็ได้อยู่
นี่ละเอียดเลย
ละเอียดเนี่ยนะ
หยาบอยู่เลย
ก็ได้นะ
ไม่ถั่วไม่ถึงตำอันนี้คือซีอิ๊วขาวนะครับช้อนนึง
หมูลง แบบนี้
มีคนบอกว่าแม่แสดง เหมือนจริงไหม
แสดงหมายความว่าไงแสดงว่าทะเลาะอะไรเงี้ยว่าทะเลาะอะไรเงี้ยใช่แม่แสดงความจริงอะแม่รักพ่อตาย
ใช่ถ้ารักแกจะตายเนาะ
ใช่คิมิโนโตะโจนะอันนี้กายกีโต
ฉันบ่นบ่อยไหม
บ่นแบบพงศิษย์เลย
ตลอดเวลาไง
เอาพักไว้ถือว่าเป็นการหมักในตัว
เรียบร้อยทุกคนเสร็จแล้วแบบนี้ทุกคนหน้าตาประมาณนี้
โอเคเลย เรามาทำไข่กัน
ไอ้ถ้วยตุ๋นนะทุกคนเอามาแล้วก็ตอกไข่ถ้าเกิดถ้วยประมาณนี้ก็ใส่มาสัก
ใส่ไปเลยนะ
เรียม
กี่ฟอง
เอา3 ฟองพอเพราะว่าเราจะไม่ให้เอาขึ้นมาบนนี้ยังไงมันจะแตกเอาพอแล้วไข่ตุ๋นบ้านเรานะมันใส่เครื่องปรุงอะไรเยอะแยะแต่ทีนี้แม่จะทำเหมือนประมาณเต้าหู้แม่ก็เลยจะ
สาม
นี่คือสูตรของแม่ทุกคนเต้าหู้ที่แบบว่าคิดได้มั่วๆแล้วลูกบอกว่าอร่อยเขาก็เลยคิดว่ามันคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว
แม่ ไม่ใช่
เขาคิดว่าเนี่ยคืออร่อยที่สุดแล้ว
เนี่ยซีอิ๊วขาวพูดได้
อ่ะลองไปดูว่าใส่เต้าหู้นะเขาใส่ซีอิ๊วขาวหรือเปล่านะแต่แม่ผมใส่ไปแล้ว
นะ มันให้มันมีรสชาตินิดนึง
ใส่นิดนึงนะทุกคน
คือก็
ครึ่งช้อนโต๊ะนะฮะอ๋อ
แล้วก็ตีให้มันแตก
ชอบจังเวลาไข่ดิบเปื้อนซอสเนี่ยกลิ่นมันน่ากินน่ากิน
ดูเนี่ยให้มันไข่กับน้ำอ่ะเท่ากัน
สัดส่วน1 ต่อ 1นั่นเอง แล้วก็ตีครับอย่าให้มันมีฟองมาก
ของพ่อไม่ใส่น้ำยังนิ่มเลย
นั่นมันกระจูพ่อ
<laughs>
เชื่ออย่างว่าลูกได้จังไรใครมา
กล้าพูดเนาะ
ลูกสองคนเนี่ยได้ใครมาได้พ่อนั่นแหละ
อันนี้ก็ใส่ไมโครเวฟ
โอ้ ไปยกให้
เข้าไปเลย
ความจริงอะมันต้องทีละทีแต่เอาทีละสอง
ตอนนี้นะครับก็มีหม้อมีน้ำมีหมูที่เราทำไว้เมื่อกี้ทุกคนช่วงระหว่างเราเดือดนะครับเราก็ใส่เกลือไปแบบนิดเดียวนะครับช้อนชา
ใส่เกลือนิดนะ อันนี้เราก็มาหมูที่เราหมักไว้
ใส่แบบนี้ทุกคน
เป็นคำๆไปน่ะนี่เราก็ทำไปจนพอใจอะว่าเราจะเอามากเอาน้อยอย่าเอาคำใหญ่อย่าเล่นนะ
ไม่เล่นผมจะไปเล่นอะไรล่ะเขาดักผมมาทุกคน หน้าตามันก็จะประมาณแบบนี้ทุกคน
แม่ว่าก้อนไม่แซ่บเท่าไอ้เป็นผงเนี่ย
ช้อนนึงแล้วก็ตักฟองออกทุกคนอ๋อแบบนี้ตอนนี้พี่เป๊กอยู่ร้านกาแฟทุกคนเพราะว่าร้านกาแฟนี้พี่เป๊กก็ไปดูแลเองแล้ว
ขาดไม่ได้อีกสักหน่อยนะ
อ้าวเอาอีกแล้วเหรอ
เอาแกงจืดเนาะนี่ใส่นิดเดียวไม่เอาเยอะหรอก
ใส่นิดเดียวทุกคน
ต๊อกต๊อก ฟับ
ทุกคนถ้าใส่เงียบๆคือไม่อร่อยนะต้องพูดฟับเข้าไปให้มันชัดๆทุกคนลองนะสาธิตนะคะอย่างนี้เวลาทุกคนอยู่บ้านเนี่ยมุมนี้
หอมหอมหอม
ฟับต้องพูดอย่างนี้ด้วย
ยังแม่
เอาไปอีก3 นาทีพ่อทุกคนได้แล้วค่อยๆนะ
แกงจืดนะแม่อยากให้ใส่เกลือ
แน่ไม่กินเดี๋ยวพูดก่อนชิมด้วย
มันร้อนมันร้อน
มันร้อน
แกงจืดอ่ะแม่อยากให้ใส่เกลือนิดนึงเวลาทำกับข้าวน่ะเพราะว่ามันจะไล่
อ๋อ อ๋อ
ฟอง แล้วก็มันจะ
อันนี้คือเขาบอกหรือว่าคิดเอง
ยาย
อ๋อยายเป็นคนบอก
สมัยโบราณเนี่ยยายใส่แต่เกลือ
อ๋อไม่ใช่ว่าไม่มีตังค์ซื้อน้ำปลาเหรอ
นั่นแหละผมว่างั้นนะ เมื่อก่อนน้ำปลาแพง
มันปลามันคาวใส่แกงจืดที่ไหนแล้ว
ใหญ่แล้ว
อร่อยว่ะ
สายตาเธอบ่งบอก
มึงคิดดูนะนี่ขนาดยังไม่เกษียณนะถ้าเกษียณที่ขนาดนี้โอ้ที่ตั้งด่าหมดวัน
เอามาช้อนหนึ่งนี่มาชิมด้วยมา
ดี
อ้าว
มันเป็นการง้อของพ่อทุกคนทำเป็นแบบขอความร่วม
เห็นไหมอร่อย
ได้
ใส่ก้อนอ่ะไม่แซ่บ
อ๋อ
ใส่ผงอ่ะแซ่บ
อ๋อ
อร่อย
แล้วให้ผัวก็เลยลืมลูกเลยคราวนี้
กูนี่ใส่ข้าวแฉะยังอร่อยเลย
ฉันจะทำให้ลูกกินเมื่อกี้ก็แย่งทำไม
คุณเนี่ยเป็นคนป้อนให้เขาเอง
เอามาชิมสิน่ะแกพูดน่ะ
แล้วเนี่ยลืมลูกใช่สิ
แกมาแย่งทำไมล่ะ
ผมไม่สำคัญนี่
เอาพอแล้วนี่นะให้มันเดือดแค่นั้นแหละปัดปัด
แต่กูยังไม่แดกเลย
ฮะ
กูยังไม่ได้ชิม
อุ้ยอุ้ย
ร้อนใช่ไหม
โอ้ยตะบูนแกมายกจะเปิดฝาดูก่อนให้ปั๊กดูฝามันเดือดปุ๊บปุ๊บ
มีอะไรบ้างที่ต้องใส่เพิ่มแม่บอกว่า
เนี่ย ถ้าแบบอยากสวยๆนะให้ทุกคนแบบกรองไข่แล้วค่อยไปตุ๋นแต่
อ๋อมันจะไม่แบบปุๆอย่างนี้
ใช่มันจะเนียนเนื้อไข่มันจะเนียนเหมือนเต้าหู้แต่ทีนี้แม่ขี้เกียจ
อ๋อ
นี่
อือหือ อือหือ
ตักเอาเนเนี่ยให้มันมีพริกไทยเลยนะข้นๆอ่ะ
อืม
มันจะเผ็ดร้อนตรงไอ้พริกไทยเนี่ยมันจะโอ้ยซดแล้วมีแรงเอ้ยอ่ะนี่นะพริกไทย ข้น
ว้าว
ๆอ่ะ
นี่ทุกคนอร่อยจริงนะเนี่ย
แล้วก็ใส่เนี่ยใบตั้งโอ
อืม
นี่เตรียมเจียวแม่เตรียมไว้
เล่
นี่เห็นไหมแค่นี้
เออน่ากินว่ะ
น่ากินไหมล่ะเอาพ่อยกไป
น่ากินน่ากิน
เว้ย
ไม่มี
อือหือ น่ากินนะทุกคน ตักไข่ตุ๋นออกมาอย่างนี้ หั่นนะ
เออหน้าตาดี ร้อนระวัง
ก็ปากกาจะเป่าแม่อ่ะยกขึ้นมาแม่คิดว่ากินนะ
พอโอ้รสชาติเป็นยังไงน้ำซุป ไข่น่ะอย่าไปทำเค็มนะ ไข่ให้มันแบบว่ามีรสหน่อยๆอืย่าไปเค็ม
อ ม
มันจะนุ่ม
อืมดีอ่ะ อือหือ ทุกคนลองไปหาทำกันได้เนี่ย
เก่งว่ะเมนูแม่นี
แล้วเกิดนะ แล้วเกิดมีคนเม้นนะว่าเมนูนี้มันมีมานานแล้วค่ะอย่างเงี้ย
เฮ้ย
คุณจะเสียใจปะ
ไม่เสียใจแต่แปลกใจ ฉันว่าฉันคิดคนได้ของฉันนะป้าถามเลย
ผมถามเลยว่าคุณเคยเห็นเมนูแบบนี้อยู่บนโลกเปล่าเพราะตอนนี้แม่ผมมาคิดว่าเขาเป็นคนคิด
มีใครทำไหม เออ เออ
ถ้าเกิดมีคือแม่ผมก็แค่เฟลแหละแต่เขาแค่ยอมรับได้อะไรเงี้ย
จะได้พาไปจดลิขสิทธิ์
เออ ทุกคนวันนี้ขอบคุณแม่มากนะครับอร่อยมากแล้วหากใครชอบกินก็มีบอกสูตรไปแล้วก็ไปลองทำตามกันได้อันนี้อร่อยจริงๆขอบอกไปก่อนวันนี้หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และเจอกันบ๊ายบาย